เอิร์ท พิรพัฒน์ถูกบุคคลปริศนาส่งจดหมายคุกคาม ถ้ายังไม่หยุดเจอดำเนินคดีทางกฎหมายแน่ ทำเอานักแสดงหนุ่มเอิร์ท พิรพัฒน์ถึงกับเดือดกันเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวเจอบุคคลปริศนาส่งจดหมายมาคุกคามถึงร้านนวดที่เป็นธุรกิจของตนเอง เตือนถ้ายังไม่หยุดจะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน โดยเอิร์ท พิรพัฒน์ได้โพสต์ภาพส่งจดหมายระบุข้อความว่าตอนนี้ผมรู้ต้นตอคนส่งแล้วนะครับ เข้าข่ายคุกคามครับ ถ้าไม่หยุดการกระทำนี้ ผมขออนุญาตดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนะครับ โพสต์หน้าผมจะโพสต์ข้อความข้างในซองจดหมายด้วยนะครับ ถ้ายังไม่หยุดอีก ปกติแล้วผมจะไม่สนใจเรื่องอะไรแบบนี้ เพราะเรารู้ว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ครั้งนี้ผมว่ามันเกินขอบเขตไปจริงๆ มันเกินไปฮะเนื้อหาข้างในเขาไม่ได้หวังดีอะไรเลย มีแต่ถ้อยคำด่าว่าสุดท้ายผมอยากให้คนส่งจดหมายมาที่ทำงานของผม ได้หยุดการกระทำแบบนี้ซะ ไม่อย่างนั้นผมจะทำดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดครับปล.ผมกำลังคุยกับค่ายอยู่ฮะไม่ต้องห่วง